ปู่ขาวมาแล้วเด้อครับพี่น้อง
นิมนต์ปู่
FC บัดนี้
ความมึนหายไปแล้วพี่น้อง เหลือแต่ความขลังบัดนี้ นั่น
อ้าวมาแล้วบาดนี้
มนเด้อปู
ปู่ขาวมาแล้วพี่น้องครับปงหนึ่งพี่น้องหายไปเปิดแล้วครับ
นิมนต์ปู่เป็นจังไดน้อมาให้โชคให้ลาภลูกหลานต่องวดเด้อปู่เด้อ
เลขปูเขาคักเนาะ สามตัวใช่ไหม เตรียมกระดานไว้ปู
เตรียมกระดานเอาปู่มีหยังสิเว้ากับลูกกับหลานบ่
ปูมาไปน้อเนาะ
มาไปมาไป
มนต์เด้อ
มาแล้ว
มาแล้วบ่ปู
มาแล้วปู่มาแต่ไสจ้าปู่
ไปเบิ่งเลขมาวันหนึ่ง
ไปเบิ่งเลขมาวังหนึ่ง
ห้อยเลขคือหัวแต่ออกปูไปเบิ่งมาแล้วบ่ปู
เออเพิ่นมาจากกองสลาก
ปูไปต้องว่าให้ลูกให้หลานเลยเนาะค่ะ
โอ้ปูไปตองหวดมาแล้วบาดนี้
ลูกหนวด
เป็นไงปู่บอกเลขให้ถือบ่
โอ้
ถือกอยู่
ถือคักเอาว่าสามตัวทั้งบนทั้งล่างเลยว่ะ
ปู ปูไม่กันเท่าปูค่ะ
ปูเหยียบไปให้ออกอีหลีทั้งเป่าทั้งเหยียบเนาะ
แม่นอยู่
ทั้งทุบบ่อยู่กับ
มูทั้งอันเอาอันนั้นเนาะ ทุบไว้นะ ปูเฮ็ดให้
มีเทิงคาถามีเทิงโอ้หลายอย่าง
วันนี้ปู่มาปู่กับสิไปของดี
โอ้สาธุ
ปูจะมาให้ของดีอีกบ่ค่ะ
แม่น
สาธุสาธุปู
มีอย่างแน่นอปูของดี
ปู่มาเที่ยวรางวัลได้อีกวันนี้
เอารางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งบ่ปู
ที่หนึ่งเหมือนเดิมที่
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมปู ปูว่าเอาเหมือนเดิม
โอ้ปูคือใจดีแท้นอมาหอดมาถึงก็สิให้
รางวัลให้เหมือนเดิม
โชคให้ลาภให้พี่น้อง FC
คือว่าหนึ่งนะปูที่ก็เลขอันปูเด้อหา80น่ะเด้อให้ตรงๆเลยเด้อปู
เนาะ
เอ้าปากกามานี่ปู่สิเขียน
ปากกามาบาด
โอ้เด้ๆอยู่ทั้งหน้าปูนี่เจ้าค่ะปู
ทำหาได้เด้อปู
เอาปูปูเห็นบ่ เขียนตัวใหญ่ๆเด้อปูเด้อ
เอาตัวเลขซุ่มอยู่ข้างล่างออกรุ่น
เอาออก
เพิ่นสิมั่ว
เอาคิวๆคือวันนึงเด้อปูเด้อ
หนึ่งให้เจ็ดปูหนึ่งให้เจ็ด เจ็ด
เจ็ดปูสิไม่ขีดอยู่กลาง
เจ็ด
780
ศูนย์
เอามาอีกแล้วบ่ปู
น่าอีกแล้วพี่น้องบัดนี้
คือน้อยแต่ปู
เอาอันนั้นคือ คือน้อยแท้น้อตัวทั้งนั้นปู
ตัวน้อยแต่เนาะ
บาดนี้พี่น้อง
780
เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย
กับ87
เป่าให้แล้วค่ะ
จึ๊บ
บุญ
โอ้อยากได้เลขอันในน้องบานเนาะ
คืบแล้ววันนี้พี่น้องคืบแล้วจึ๊บ
เดี๋ยวอันนี้เลข ปูเอามาให้เนาะจ้ะ
นี่นี่
ไอ้ตองหวดเลยพี่น้องบ้านนี้
อ๋อเดี๋ยวขอเลขอันปูแน่
ปูบ่มีเลขอันบ่งวดนี่อันบ่ปู
ลูกหลานเสียวเลขอันที่
แม่
จ้า
อันไปเพิ่นอันไป
อันอันบ่
อัน
อันย่ำใดออกย่ำนั้นได้พี่น้องให้จำคำเว้าคำนี้ดีๆนะครับ
สองงวดแล้วแต่ออกเลขอันนี่
ครับ
ขอเลขอันน้ำปู
เลขอัน
เลขนี้เนาะ
นี่ละเลขหาเอกลักษณ์ของปูขาว
เลขห้ากำลัง
7
57 0
อันแท้บ่ปู
อันเด้ไอ้สองตัวบ่
เอาปู
ปูเอ้ยประท่านทรัพย์ให้ลูกให้หลานแน่
งวดที่ผ่านมา8008อัน ออกเสยพี่น้องนี่คือใกล้กันแต่นอกบ้านนี่
มัน
09บัดนี้
อีหยังดับปู
09กับ570
ปูอ่านให้ลูกฟังแหน่ปู
570แล้วก็09
ศูนย์ก็โอ้ชัดเจนปูชัดเจน
ตรงไม่ไล่ตรงก็ของไม่ชี้แต่ละบาท
กูก็มีสำนีแหละ
ให้น้อยๆแข็งๆบ่ปู
แม่จับเอาน้ำ
โอ้สาธุสาธุ
ให้ปูจับให้ลูกให้หลานมึงดูจับไว้มึงดูลูกหลานไทยก็คักมึงกันนี่
ปูเบิ่งทางได้บ่ปูปูของเพิ่น
เออนั่นน่ะปูถือไว้อันลูกหลานเบิ่งตัวบาดนี้โอ้เลขอันก็มีเลขอันก็มี
เออได้แล้วปูโอเคแล้วปูบัด
เอาอ่านให้ลูกหลานฟังแน่
จะไปรูปตัวหนวดนั่นมันสิผูมาแล้วหนวดนั่น
งานแต่บ่รอปู
780กับ87แม่นบ่ปูทั้งบนน่ะ
แมน
แล้วก็เลขอ่านมี570กับ09แม่นบ่ปู
แมน
อ้าวบ้านนี้ปูก็บอกว่าแม่นแม่น
570กับ09นี่เป็นเลขอัน
ขันอันย่ำไหนออกย่ำนั่นเด้อพี่น้อง FC
เลขอัน
เลขอันปู
ออกเลขอันสองงวดซ้อนแล้วพี่น้อง
สาธุสาธุ
ปูมาฮอดก็บ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้อง
นี่ยังสิอันนี้อันบ่อันฝากไอ้ FC ซุ่มอันเพิ่นโซ่เพิ่นหมานน้ำปูบ่
ปูอยากได้หยังบ่น้อปู
สุดขาว
ชุดขาว
ขาว
เออนั่นตัว
ปูอยากได้ชุดขาวเด้อ FC เอ้ยเพิ่นอยากให้ล่างน้องเวทใส่ชุดขาว
ชุดขาว
ใส่บ่เนาะล่างใส่บ่เนาะปูเอ้ย
มาสร้างอันหอประทับน้ำมันอันน้ำมันลูกหลานนี่เด้อปูเด้อขออัดขอเบียร์นี่เด้อ
ปู่ม่วนเด้อบัดนี้
ม่นระบบปู
เอาม่นต์แบบปีปู
คำว่าม่นนี่คือไปเลยครับ
ปูบ่ให้พรลูกหลานเนี่ยบอกปู
ให้พรลูกหลานก่อนเด้อปู่จังม่น
ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
ให้มีเงินมาสร้างวัดดงน้ำเพิ่นเด้อ
สาธุ
เอาสำนีละ
สา
สาธุสาธุชัดเจนละปู่บาทเนี่ย
ชัดเจนเลยบาท
เอา
เดี๋ยวเด้อ
ม่นนี่ปูคือไป
ปูม่นแล้ว
ปูม่นแล้วปูไปนะครับ
เขียนคำว่าเลขอันไหน
เลขอัน
โอ้ยโอ้ย
น้องเบสอะ
สีชมพูแล้ว
เป็นน้องเบสแล้ว
เป็นน้ำหนวด
อ้าว
หนวดคุ้นนั่นไหมแม่
ไปแล้วคือตัวตนของน้องเบสแล้วบาทนี่ค่ะ เนี่ย
แม่
เอาสิมาอีกดิ
นี่คือของแท้
บัดนี้
ปูฤาษี
สัจจะและวาจา ว่าถ้าอันปูมาจังค่อยสิให้
780แม่นบ่แม่น่ะ
พอสั้น
มันตรงกับเลข
แล้วก็87นะ
แม่เอาเงินหลังมาแม่
87
ตรงกับที่มิน
น้องเบส
เอาวะเนี่ยรางวัลน่ะ
มานี่รางวัลน่ะสัจจะและวาจายังวะอุ้ย
เอารางวัลมาสิบ่ได้ติ
เอาเมซี่
แม่ซี่ได้หลายแล้ว
เอาพี่
เอาสวัสดีครับก่อน
นี่แต่เจนันก่อน
พี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลัง เบื้องหลัง
เบื้องหลังนั่น
จ้าเบื้องหลังใส่ละใส่ละเบื้องหลังอยู่ทั้งหลังพี่
เบื้องหลัง
นับเงินนับเงิน
ผู้ใดนับเงินอยู่นี่จ้า
เบื้องหลังน้ำเงินเหรอ
เอากินแล้วก่อนนี่กินแล้วก่อนนี่
ภูเขาท่านจะเอาคนในสุดที่มันจะลงมาได้
ค่ะเบื้องหลังเบื้องหลัง
เออบัตรเขาเห็นธุระแล้ว
เอาไม่ยืมซื้อเลขในเด้อบัดนี้ป้าคือได้หลายแท้
กินได้กินได้
พันสี่
นี่นะคะท่านผู้ชมดูนะคะ
เนี่ยภูเขาบอกเลขถึงสามตัวนะ
อันนี้เป็นเลขปู่
ระวัง ที่ปูออกไปแล้วนะครับจะเป็น คนละกลับเลยนะครับ
ปูเพิ่นบ่มาโดนเพิ่น
อันนี้อันนี้รางวัลให้สำหรับเพิ่นให้เขาสามตัว
ครับมีรางวัลครับ
มันก็ทักมาหลายอยู่อยู่ในช่อง
กำลังไหลมาอยู่เรื่อยๆนะครับ บางเที่ยบางที่มันก็
ภูเขาประเทศลาวเด้อครับตัวเลข
ไล่ไม่ยังก็สุดแท้แต่พี่น้องจะสะดวกในทางใดนะครับโอนมาตรงจะถึงผู้ฤาษีถึง
มัน
แม่ไล่หรือว่า
มันบังมองนี่แม่เอาตูดออกไปข้างนอก
ครับเดี๋ยวนี้ทาง
ตูดกระดาษ
วัดหลวงนาเพิ่นก็ว่างรากฐานไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เฮาเงยกล้องขึ้นมา
ฐานของประตูโค้งซุ้มประตูโค้งนะครับพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะร่วมสร้างร่วมแปลงคนละนิดคนละน้อยนะครับร่วมกันไปนะครับก็จะสำเร็จอยู่ไว้
เอาไว้ปูฤาษีหน้ารอดอันนี้ สุดท้าย
เต็มไปมานำ
เลยมานั่ง
ไปเลยค่อย
โยกไปเดี๋ยวไปเอามาแล้ว
อ่ะมากับบ่เสถียรดิ
ใส่
ต่อไปเป็นปู่